สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Minutes with MyHR วันนี้จะมาแนะนำช่องทางที่ถูกต้องในการติดต่อ MyHR ที่จะทำให้คุณได้รับบริการอย่างรวดเร็ว ช่องทางการติดต่อ MyHR มี สอง ช่องทางคือ หนึ่ง. ติดต่อผ่านระบบ MyHR Portal โดยคลิกผ่านไอคอน MyHR Portal บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ myhr dot cargill dot com จากนั้นกดค้นหา ช่องทางที่ สอง คือโทรเข้ามาที่หมายเลข หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ โทรได้ วันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ สำหรับช่องทางที่ไม่ถูกต้องคือการส่งอีเมลหรือส่งข้อความผ่านทางระบบ Microsoft Teams เนื่องจากทั้งสองช่องทางนี้ไม่ได้ถูกตั้งค่าให้เชื่อมต่อกับระบบ MyHR เมื่อกดส่งอีเมลหรือส่งข้อความ รายละเอียดต่างๆ จะไม่ถูกส่งเข้าระบบค่ะ เพราะฉะนั้นครั้งถัดไปที่ต้องการติดต่อ MyHR สามารถส่งคำร้องผ่านเว็บไซต์ หรือโทรที่เบอร์ หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ